สวัสดีจ้า มาเลยจ้า มาเลยจ้า เมียฝรั่งชนบทมาเลยจ้า เพื่อนๆ วันนี้เมนูของเหลือนะคะ ของเหลือ ยำขนมจีน ไม่ต้องดราม่านะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวหาว่าไม่มีปลาทูเหรอ ไม่มีนู่นเหรอ ไม่มีนี่เหรอนะคะ เยตะ กินแบบพอเพียงนะคะ มีอะไรก็กินอันนั้น อันนั้นผงผง ผงผงนี่คือน้ำพริกปลาแห้งนะคะ น้ำพริกปลาแห้ง แล้วก็ยายใส่น้ำลงไป น้ำพริกปลาแห้งนะคะ ใส่ลงไป ของเหลือๆ พริกป่นใส่ลงไป <coughs> ผงนัวใส่ลงไป น้ำปลาใส่ลงไป น้ำปลาร้าใส่ลงไป บีบมะนาว น้ำตาลเดี๋ยวก่อนนะคะ ไม่ได้เอามา บีบมะนาว อันนี้จะกินยำขนมจีนที่เหลือจากกินส้มตำนะคะ มีไม่เยอะ แต่ก็เราไม่ทิ้ง เราเอามาดัดแปลงนะคะ น้ำมะนาว ใส่น้ำตาลนะคะ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์เยตะไม่เรื่องมากเพื่อนๆ แล้วไม่ต้องไปตำไม่ต้องทำตามสูตรใครนะคะทำตามใจเราเอง อันนี้ก็พริก <laughs> เหลืออยู่จากการทำกุ้ยช่าย น้ำจิ้มกุ้ยช่ายพริกใส่ลงไป ชิมรส จริงๆว่าจะไปเก็บผักในสวน ไม่ไปแล้ว ลมมันแรงเพื่อนๆ นี่ ได้แล้ว ขนมจีน ขนมจีนก็เหลือจากกินส้มตำเอามาอุ่นนะคะ นี่เอามาอุ่น มันก็จะอาจขาดขาดหน่อยก็ไม่เป็นไร หอมหอมของเราผักชีของเราจริงๆว่าจะเข้าสวนไปเก็บถั่ว ไม่เอาไม่เอา เอาแบบกินง่ายอยู่ง่ายสไตล์เยตานะคะเพื่อนๆนี่ ก็เสร็จแล้ว ว่าจะไปเอาปลาทูก็โอ้โหปลาทูมาก็ต้องมานั่งทอดนั่งอะไรอีก เสียเวลาเนาะ จะเอาหมูบดใส่หมูก็แช่แข็งอยู่ แค่นี้ก็ เดี๋ยวมากินกันนะคะเพื่อนๆมากินกัน นี่นะคะ ใส่ลงไป นี่แค่นี้ก็อิ่มไปแล้วหนึ่งมื้อเพื่อนๆ ถ้าไม่อิ่มก็เดี๋ยวจะกิน ยำปลากระป๋องที่เหลือ แต่ข้าวยังไม่ได้หุงนะคะเพราะว่าจะกินยำขนมจีน นี่นะคะกินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ยายต้านะคะใช้ชีวิตแบบพอเพียง มีอะไรก็กินอันนั้นไม่ต้องเรื่องมากแค่นี้ก็ มีความสุขแล้วเนาะ ไปกินกัน ถ้าเราไม่เรื่องมากเราอยู่ง่ายกินง่ายเราก็มีความสุขไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรมากมายเพื่อนๆสวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า มาเพื่อนๆมาเด้อมากินกันโอ้แค่นี้ก็แซ่บแล้วนะคะเพื่อนๆยำขนมจีนง่ายๆสไตล์ยายต้าชนบทนะคะกินง่ายอยู่ง่าย ยายว่าจะไปเก็บ ยาตั๊กแตน ลมมันแรงเลยขี้เกียจไป กระเทียมป่ารสชาติจะเหมือนอันนี้เด้อเพื่อนๆกุ้ยช่าย จะคล้ายๆกันแต่กระเทียมป่ามันจะ บางๆมันจะไม่หนาเหมือนอันนี้เนาะ นั่นแหละถ้าใครอยากรู้ว่า <coughs> กระเทียมป่ารสชาติยังไงก็ลองกินกุ้ยช่ายดูเนาะ ดอกกุ้ยช่าย ดอกผักแป้น จะคล้ายๆกันแต่ว่า กระเทียมป่าจะอร่อยกว่า แต่ต้องสดๆจากต้นนะ บางทีซื้อเขาไว้มันอาจจะ ไม่ค่อยอร่อยเนาะ ซื้อเขาที่ร้านอะไรเนี่ยบางทีถ้าหลายวัน มันอาจจะจืด แต่นี่มันกรอบหวาน มันกรอบมันหวานอร่อย ไม่ต้องไปนึกถึงอะไรเนาะไม่ต้องไปนึกว่าโอ้ได้ <coughs> ถั่วหน่อยได้กระถินหน่อยได้อันนี้หน่อย มันจะแซ่บกว่านี้ไม่ต้องคิดแบบนั้นเด้อเดี๋ยวมันจะบ่แซ่บ คิดซะว่าโอ้ ได้แบบนี้ก็เลิศแล้ว ดอกเขาก็กินได้นั่น ดอก <coughs> ดอกกุ้ยช่ายกินได้หมดแล้วแหละ ไม่ว่าอะไรนะที่มันกินได้มันก็กินได้ อยู่ที่เราจะกิน มันจับไม่ได้ขนมจีน ขาด ตอนเย็นก็ <coughs> กินยำปลากระป๋องที่เหลือเมื่อวาน น้ำพรุนป่านะคะ พรุนป่าที่ยายไปเก็บวัน <coughs> ปีที่แล้ว ปีนี้ไม่มีพรุนป่าให้เก็บ เพราะว่าตอนเขาออกดอก มันหนาว ดอกมันเลยช้ำหมด เริ่มเผ็ดแล้ว ไป แค่นี้นะเพื่อนๆ <coughs> มันยาวแล้ว <coughs> โอ้ย เผ็ด ยายตัดต่อไม่เป็น วิดีโอนะ ทำไม่เป็นก็เลย เพิ่งจะตัดเป็นไอ้ตัดท้ายตัดหัวตัดหางอะนะ แต่กัดตัดตรงกลาง <laughs> ยายทำไม่เป็น ไอ้ตัดท้ายตัดหางก็เพิ่งจะทำเป็นเมื่อไม่นานมานี้เอง แต่เขาตัดตรงกลาง ไม่รู้เขาตัดยังไง ทำไม่เป็น เดี๋ยวมันยาวแล้วแค่นี้แหละเพื่อนๆ เหลืออีกนิดหนึ่งเนี่ย แต่มันเผ็ด ยายก็กินให้หมดในนี่แหละ เดี๋ยวสายๆหน่อยก็ไปทอดกุ้ยช่าย ทำขนมกุ้ยช่าย บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ ใช้ชีวิตแบบพอเพียงอยู่ต่างแดน